ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล
ว่ามันเอามอไซค์หรือรถรถเก๋งไป
ริมทะเล รถเก๋ง
เอ้า
ใกล้ชายฝั่ง
มัน มันไม่ใช่มอไซค์นะ
ใต้ทะเลครับ
ฮะ
ครับรถเก๋งได้
เอ้าเราเรามอไซค์มาเลยที่นี่
แล้ว ไม่รู้เหมือนกัน
ข้างๆเนี่ย
ครับ ริมทะเลอยู่เรื่องราวทะเล เติมทะเลให้แปลรั้วปะการัง โลกทะเลจะได้ดูมาน่าชัง โลกมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่ ทะเลก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล เติมทะเลอยู่มิไกลชายฝั่ง น้ำทะเล จะพอรู้ไม่น่าชัง โลกมนุษย์ ยังเตือนน่าดู ในทะเลมีกุ้งหอยปลาทู ปะการังเป็นที่อยู่ที่กิน ทะเลสุข คนสุขทุกด้านดี ทะเลสิ้นคนเศร้าเหงาซึม ทะเล น่ารักมากล่ะ ชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง หาดสวยน้ำใส คนไปเที่ยวทะเลก็มีแต่ความสุข ทะเล ก็มีชีวิต
แล้วกูเดี๋ยวทางแม่กูจะไม่มาบ่ายกูจะกินข้าวได้เนาะ
ใจ พี่ใหญ่กินข้าวแล้วเหรอเฮีย
กินนี่บ๊ายบายกันเลยเนาะ
ทำไงดีเฮีย
ทางหมดที่มาบ่าย
ผมก็เลยว่าโอ๊ยเดี๋ยวนั่งพักเออนั่งพักครึ่งชั่วโมงก็ย่อยแล้วค่ะ
ทางหมดที่มาบ่าย
นี่แล้วเนี่ย
ครับ
กินข้าว
ไปเจอน้องรุ่น
เนาะ
น้องเด็กฝึกงานเก่าขายของอยู่เลยอ่ะ
ใครละเฮีย โอ้ครับ
อุดหนุนมันเปลืองตังค์กูอีกแม่งเอ้ย <laughs>
คนไหนเฮียครับของครับเฮีย
สมัยดึกดำบรรพ์
กาแฟนี่
ครับ
เออกาแฟอะไรแล้วเว้ย
อ๋อ ร้านอยู่ตรงไหนเฮีย
ร่างนี้ตรง หน้าไทยพุทธ
มามามาไปแช่ตู้เย็นอันอันอันนี้ซื้อกันไหนทำไมไปซื้อบ้านเหนียวขวดห้าสิบเจ็ดบาท
โอ้หน้าไทยฟู้ด